อันนี้นะครับ คืออันนี้คือนาฝั่งปุ๋ยเคมีด้านข้างนะครับ ผมที่หว่านหนานะฮะ อันนี้คือฝั่งของผมที่หว่านบางนะครับ ผมแต่ว่าผมใช้พวกปุ๋ยทางใบนะครับ อันนี้ ใช้แค่รับรวงนะครับ ปีนี้ ดูดูการออกรวงนะครับ นะฮะ สวยนะครับผม เราดูด้านข้างนะครับ ดูนาด้านข้างนะฮะ ดูการออกรวงเขานะครับ อันนี้คือปุ๋ยเคมีนะครับผม อันนี้ดูของเรานะครับ นี่นะฮะ เน้นๆเลยนะครับผม ดูการแตกกอนะครับผม การแตกกอ อันนี้นะด้านข้าง กอหนึ่งประมาณสี่ห้าลำนะฮะ สี่ห้าลำนะดูของของเรา นะ นี่นะฮะ กอหนึ่งแน่นๆเลยนะครับผม แน่นๆเลยนะฮะ หว่านห่างการแตกกอจะดีกว่านะครับผม